วันที่16นะครับ เป็นวิ่งรูดศูนย์ เม็ดเดียวเลยพี่น้อง แฉนคือ809นะครับ ตัวเจาะก็3หาง08 09และ89บนล่างไปกับ อันนี้คือธกสนะครับตามนี้ งุมหน้างุมตาไหมเขาว่างใดส่งสติ๊กเกอร์เอามือปิดหน้าหมายความว่าไม่อยากดูใช่ไหมคุณอะไร ดูลงชัยอาจารย์บล็อกนะถ้าเม้นอย่างนี้คือไม่อยากดูใช่ไหม ใส่เสื้อเหลืองๆอ่ะบล็อก แสดงว่าไม่อยากดูเลย ใช่ไหม นะเดี๋ยวอาจารย์ไล่บล็อกไม่เห็นเพจนะถ้าไม่อยากดูเพราะนั้นต้องเน้นทางสรรอาจารย์บ่คือผู้อื่นเด้ไม่เน้นการแชร์เนาะเอาคนที่อยากรู้อยากเห็นจริงๆและเม้นไม่สร้างสรรค์และต่อไปไม่เห็นอีกเพราะจะไล่บล็อกให้เห็นไม่ให้หมด จะไม่พูดมากนั่นแหละ นะพวกส่งหัวร้อนหัวหนาวไม่อยากดูก็เลื่อนผ่าน นะ แค่นั้นจบนะครับ เดี๋ยวขอบล็อกก่อนเดี๋ยวขอเข้าเครื่องนี้บล็อกดีกว่า จะได้ไม่ได้เห็นก่อนจะได้เห็นรัฐบาลไหม ถ้ามือปิดตาเนี่ย ก็แสดงว่าไม่อยากในชุด ใบฟ้าเดี๋ยวก็จะให้ไปตาม ตามตัวเด่นเนาะ ว่าอาจารย์เด่นตัวไหนนะทุกคนพิมพ์รัฐบาลจะให้แล้วก็มาดู อันนี้ ชุดนี้ก็มีตัวนี้ วันเกิดไหม วันเกิดก็มีอะไรอยู่นี่ได้หาใบก็มี <laughs> อันนี้คือวันเกิด คืออะไรอยู่789อันนี้คือทะเบียนรถ เกี่ยวกับตัวอาจารย์ซื้อหมดเลยพี่น้องทะเบียนรถ789งวดที่แล้วทะเบียนรถก็78พี่น้อง ให้โชค และให้รางวัลที่1 789วันที่16พฤศจิกายน ปี65ที่ผ่านมานะออกพรรษาปุ๊บให้โชคเลยนะ น่าจะออกทีวีหลายช่องอยู่ที่อาจารย์ไปถวาย แก้บนประทัด100,000 นัดที่วัดใหม่40,000นะครับใครติดตามน่าจะรู้อยู่ นะได้เห็นเงินล้านนะ เอาพิมพ์รัฐบาลไฟฟ้าพี่น้องเดี๋ยวจะที่นะ ประจำงวดวันที่16กันยาเนาะครับตามนี้ เด่น5เด่น6นะ มีอยู่3หาง5ก็3หาง6ก็มีอยู่3หาง สังเกตนะครับมีสังเกตเลข3ตัวนะอาจารย์เน้น นะครับไปตามนั้น เลข3ตัว เอ้าก็แม็กใส่กันหมด <laughs> โอ้เดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่อ่ะตามนี้ กำเด้อเลขไทยเลข3ตัว ไปซื้ออยู่ตลาดเขาซื้อเขาแม็กใส่กันเดี๋ยวจะขอดูลอตเตอรี่เนาะ เมื่อกี้ เขาแม็กใส่กันตัวนี้58เนาะ58ไม่ใช่ไหมทุกคน58 59ประมาณนั้นเนาะ68 69อันนี้ ไม่ได้ลักลอย58 59ประมาณนั้นนะ68 69ชุดละ5ใบ700แพงอยู่ <laughs> อยู่บ้านเฮามันแพงถ้าไปซื้ออยู่แถวสนามบินน้ำก็อยู่ประมาณ500 520ประมาณ ไม่เกินนี้58 68มาไป นั่นแหละ69เอาอยู่ใส่อีกบัดนี้อยู่ในกระเป๋า เอามาบ่หมด69ก็รู้ว่าซื้อเยอะอยู่นะไม่รู้อยู่ในกระเป๋าคนจริงหรือกระเป๋าไหนอีกเนาะเอาประมาณนั้นแหละก็ตามเลขท้ายเลข3ตัวนะพี่น้อง ตามเลขท้ายเลข3ตัว เน้น58 59 68 69หลักร้อยคือ7นะครับแต่ละลอตเตอรี่มันหาบ่ได้หลักร้อยอยู่ต่างจังหวัด แต่2ตัวก็หายากนะเอาประมาณนี้เลย นะครับลอง แต่ทุกอย่างก็จะซื้อทุกหางเด้ ไอ้เขาเรียกว่าอันนั้น <laughs> มันเราว่าอะไรเนาะ ไตบาดาล ซื้อนะถ้ามัน อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นล่างได้เนาะเราก็ไม่ต้องซื้อล่างเนาะนะลอตเตอรี่ถ้าออกล่างก็คือล่างก็ถือว่าเป็นเลขล่างถ้าออกบนก็ไม่ได้ตังค์เราก็ไปเล่นอันนั้นบนนั่นสิไหมจะเล่นแบบนี้ นะครับ ลองเอาไปพิจารณาบ้าง บางคนให้น้อยเราขอคนละ5แชร์ขอไปยังไรแท้ <laughs> ขอเผื่ออีอย่างเจ้าก็ต้องให้เขาเล่าจะไปขอแหลกแช่ปานั้นเนาะ โอ้ มันไม่ใช่ผู้ที่ให้โดยตรงนะจะขอ5แชร์ไหมยิ่งสแปมเด็ด ไอ้คนเบื้องหลายมันบ่แม่นแนวดีได้พี่น้อง เฟซมัน ไม่ปลอดภัย เฟซนะครับขนาดนี้ก็ยังเข้าเฟซตัวเองไม่ได้ต้องเอาเฟซทำลอง มาใช้อยู่ นะลองเอาไปเบิ่ง เลขวิ่งเนาะพี่น้อง มันมา11งวดนะมันก็อยู่ในตัวเด่นนั่นแหละนะอาจารย์ก็เลยชอบ56ว่ามันตรงกับอายุไหมก็ล่องมักก็ล่องวิ่งอาจารย์ก็ต้องวิ่งแล้ว ในใจมัก5ดิถ้าวิ่ง5บน6ล่าง วิ่ง5บน6ล่าง แล้วลิ้นไหลดอกไว้ตัวละ 5,000 <laughs> นะครับ บนมันน่าจะได้อยู่บาท ละ 3.2 ล่างในบาทละ 4.2 ก็โอเคอยู่ดอก พอวิ่งมันได้ตลอดเห็นมันมาก็มันมาแล้ว น่าแล้วน่าจะเล่นไหมอาจารย์ก็เล่นตั้งแต่ช่วงที่มันมา6ล่าง6บนตั้งแต่นั้นนะ6บนมันมาหลักร้อย6ล่างมันมาหลัก มันมาไอ้ล่างไงงวดนั้นอาจารย์ได้2เด้ง นะครับก็เล่นมาจากมันมา เห็นมันเง่ามันเง่ามันเง่ามา11งวดแล้วอันทับงวดนี้เป็นงวดที่12ก็เลยเอาแบบไม่ต้องไปรอว่า จ่ายครึ่งไม่จ่ายครึ่งอั้นไม่อั้นมาก็เลย ก็เล่นไปตามนั้นนะพี่น้องมีร้อยก็เล่นร้อยร้อย200ไปก็เลยตัววิ่งไง ก็ให้ได้ ขากับเขาเนาะว่าต้องไปรอโอ้ยอั้นเลขวิ่งเนี่ยเล่นจนไปถึงก่อนหวยจะออกอยู่ใบ โมงใบ2ใบ3เขาก็หลับอยู่ดิแต่ซ้ำเก่าไหม ให้เราอยู่ยังครับโอ้ยจบแล้ว <laughs> ให้ไปถ้าให้ไทยแล้วไม่ต้องไปถามหน่อยลาวหรอกจบแล้วนะพี่น้องจบแล้วจะสิ้นสุดการไล่เลยเนี่ย นะครับ นะสติปของอาจารย์ก็จะไล่มาจากนะถ้ามาถึงรัฐบาลแล้วไม่ต้องไปถามมาลาวหรอก นะครับประมาณนี้แหละพ่อแล้วนะครับเนาะลองเอาไป มีความมั่นใจได้พี่น้องเพราะว่ามาทำบุญใหญ่ไหม มาทำบุญใหญ่พรุ่งนี้ก็จะไปทำใหญ่อีกเพราะมันตรงวันเกิด นะครบรอบวันเกิดนะลอง มาทำบุญทีไรมันเงินแสนเข้ากระเป๋าทุกทีไหมก็เลย เล่นมักเลขวิ่งเอา ลอตเตอรี่ก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกงวดนี้มันอยู่ต่างจังหวัด ราคามันค่อนข้างแพง700 800 5ใบ ส่วนมากไม่มี5มีแต่3ใบ2ใบ มันไม่คุ้มกับการลงทุนถ้าถูก2ตัวล่างไหม ใบละ100มันได้1,000 กว่าบาทรางวัลละ 2,000 ไหม เงินบ่ ถ้าเงิน100เราไปซื้อไอ้นั่นมันได้เท่าไหร่แล้ว ถึงเขาจะจ่ายครึ่งหนึ่งมันก็จะเยอะกว่าลอตเตอรี่ไหมอาจารย์คิดแบบนี้ไหม มันเป็นผลถ้าถูกรางวัลใหญ่มันก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เด้ นะครับ ก็หวัง เลขท้าย3ตัว เลขข้างเคียง ก็ยังโอเคเนาะ มาไม่ทันก็แช่ไปตัวคุณสมศรีแชร์แล้วก็ไปกอดูย้อนหลังถ้าสิ้นสุดแล้วว่าเห็นเด้อาจารย์ ไม่ย้อนหลังให้เด้พี่น้องมาหลายๆคนก็จะย้อนหลายๆคนว่าอะไรได้แล้วแล้วเด้นี่ นะ <laughs> แล้วแล้วนะครับ แล้วนะ จะสิ้นสุดกันไล่เลยเด้นี่นะก็ นะครับประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2กว่าแล้วเดี๋ยวจะได้ไปลงแนวทางไอ้ฮานอยใน ห้องแนวทางก่อน